สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุด หรือว่าไอ้หนุ่มตี๋จากแดนมังกร โอ้ เล่นกับไฟพี่น้อง เออเฮ้อ ขุดตอยางพารา 14 ไร่ครับนะ ไร่ละ 2,000 โอ้ เจ้าของสวนแกก็ไม่จุดทีหลัง ได้จุดก่อน <laughs> ผมก็รีวิวลำบากพี่น้อง อ่ะ ว่ากันไป เล่นกับไฟครับนะ SANY SY200C ไม่ยอมครับ ไม่ยอม บุกหนักเลย ไร่ละ 2,000 จัดให้ครับ ตอยาง 27 ปี โอ้ สงสัยจะแสบตาหรือเปล่าคนขับ จะสู้ไหม หรือจะให้ไฟดับก่อนครับนะ เป็นจุด ก็จะปลูกอ้อยครับตรงนี้นะ นะครับ ทางนู้นปลูกอ้อยละ ปลูกอ้อยหรือปลูกมันไหม ปลูกมันก็ได้ครับเนี่ย อ๋อ งัดแล้วครับ งัดแล้ว <laughs> K3V ครับ 158 พลังม้า สี่สูบ ความเร็ว ผลิตมาได้ 158 ตัวนะครับ โอ้ คนขับนี่ม้าเยอะกว่าครับ ว่าซาน เอา ว่ากันไป ดูแลโดยแม็ก SANY นะครับ ปัจจุบัน เดี๋ยวมาใกล้ๆ หน่อย แอบไฟหน่อยพี่น้อง ป๋าชาติแสบตาแล้วงานนี้ อ๋อ เอ๊ะ เจอของดีเปล่า เจออึ่งหรือเปล่าพี่น้อง ฮะ แกขุดเจออะไรไม่แน่ใจ เดี๋ยว อ๋อ เป็นท่อนยางพาราครับ โอ้ ลมเปลี่ยนทิศทางน้อง ควันเต็มเลย อ่ะ 4,700 ชั่วโมง ชั่วโมงการบินก็ยังไม่สูงเท่าไหร่ครับ คุณกีอาจจะมีดังบ้างครับ เพราะว่าใช้งานมาเยอะ เจองานหนัก โอ้ ดึงเอา ดึงเอาครับ แป๊บเดียว ตอยาง 27 ปี แต่ถ้าเจอตอยูคานี่ <laughs> โอ้ ตอยูคาจะกินยากกว่าตอยางครับนะ ตอยางจะง่าย ท่านใดที่ต้องการตอยางโซนนี้ครับนะ มาเอาฟรีได้เลยเยอะแยะครับนะ เป็น โอ้ เป็นร้อยตันเนาะ แต่ต้องมีรถบรรทุกมีอะไรเพียบพร้อมให้ฟรีเลยน้อง มาอีกมุมหนึ่ง โอ้ หลบก่อน หลบอ่ะ หลบควันก่อนครับ เครื่องยนต์ยังเปรี๊ยะครับ ใช้ไปเหอะ ทรงองค์เอวดูหล่อเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ บั้นท้ายเขาหน่อย เดินตาม อ่ะ ลมเปลี่ยนทิศทางครับ เราบุกไปดูใกล้ๆ หน่อย ที่จริงผมจะรีวิวใกล้ๆ พี่น้อง แต่ว่าหลบควันครับ ท้ายยังยกเลยครับนะ ก็โดยรวมถือว่าโอเคครับ นี่ก็จะใช้งานมาประมาณเกือบ น่าจะย่างเข้า 3 ปีครับ ช่วงล่างในโซ่ยังเต็มเลย เดี๋ยวลองเดินตามท้ายเขาหน่อยครับ โอเคไหม ดูใบแท็ก ใบแท็กนี่ 80 เซนนะครับ โรลเลอร์ 7 แคเรีย 2 ค่าตัว 3,900,000 ก็ไม่แรงครับ ไม่แรง มือสองก็มีพี่น้อง มือสอง มือสองก็อยู่ล้านกว่าบาท ล้านต้นๆ นะครับ แล้วแต่ชั่วโมง นี่เป็นรุ่น 10 นะน้อง รุ่น 10 ถ้ารุ่น 9 จะใช้ 6 สูบครับ 6D34 ดูดิ เครื่องยนต์ก็ยังเปรี้ยอยู่ครับนะ ดูใกล้ๆ ก็ใหญ่นะ 14 ไร่ 2,800 น่าจะ 28,000 น้อง โทษที 28,000 ไร่ละ 2,000 วันนี้น่าจะจบครับ 10 ชั่วโมงน่าจะจบ หรืออาจจะ 8 ชั่วโมงก็ได้ ว่าทำเร็วครับ ลมเปลี่ยนทิศทางน้อง ผมเนี่ยโดนรมควันแล้ว โอ้ อึบ อึบ โอ้ ควันเต็มเลยน้อง เดี๋ยวเดินดูอีกมุมก่อน ก็ชั่วโมงหนึ่งได้ โอ้ ชั่วโมงหนึ่งนี่ 2 ไร่มั้งครับนะ งานออกเร็ว ออกเร็ว ดึงทีนี่สามแถวแล้วครับนะ สามแถวเลย รถขุดถ้ามีงานก็จะดีครับ ดี ถือว่าช่วงนี้อันนี้ก็วันละ โอ้ วันนี้ฟลุกนะ ถือว่ากินหมูเนาะ กินหมู ถ้าได้ขุดตอเนี่ย แต่ถ้าตอยูคานี่ยากครับนะ ต้องคิดหนักๆ ก่อน ตอยูคาก็จะยาก ยิ่งจะตัดไปสามสี่ครั้งรากจะเยอะครับ ใช้เวลาตอละ 10 นาทีเลยแหละ บางทีครับนะ แต่ถ้าตอยางพารานี่ง่ายครับ หน้าฝนจะดึงง่าย โอ้ ลมเปลี่ยนทิศทางครับ โอ้ย ความเร็วความฟาสต์อยู่ในตัวอยู่แล้วครับนะ ความประหยัดก็ถือว่าประหยัดนะ SANY เอา เวลาหมด หมดเวลาพี่น้อง สนใจ SANY กับแม็ก SANY จัดให้ครับ 104 หรือว่า 205 DPC ตัวใหม่ จะเป็น 204 205 200C แล้วก็ 140 อ่ะ ผมขอตัวกันครับ ไม่ไหวแล้ว ควันเข้าเต็มตาเลย เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนครับพี่น้อง นี่ก็บุกไปเรื่อยๆ หยองศักดิ์จัดให้ครับ หน้าฝนก็จะง่าย เวลาหมด หมด หมดเวลาครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ